บ้านที่ดินขายให้เช่าเชียงใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะเจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พิมพ์ขวัญจะพาท่านผู้ชมนะคะ มารีวิวบ้านเดี่ยวค่ะ บ้านหลังที่ว่าก็คือบ้านหลังนี้เลยนะคะ มีความพิเศษยังไงล่ะคะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังมุมค่ะ ที่จอดรถตรงนี้นะคะ จอดรถได้สองคัน และด้านหน้านี่ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นบ้านมุมเราสามารถจอดรถเพิ่มได้อีกนะคะ ก่อนจะพาชมเข้าดูข้างในนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบบ้านที่ดินอสังหาเชียงใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พิมพ์ขวัญและทีมงานนางฟ้าด้วยนะคะ สำหรับพิมพ์ขวัญจะแพนให้ดูนะคะ ที่จอดรถมุมนี้กว้างจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม และที่สำคัญปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ค่ะ โรยก้อนหินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถังน้ำปั๊มน้ำและของแถมมีเยอะแยะมากมายนะคะ โซนนี้ค่ะ โซนซักล้างก็ปูกระเบื้องให้แล้วเช่นกัน บ้านติดมุ้งลวดเหล็กดัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความพิเศษก็คือที่ดินเปล่าตรงนี้นะคะ บ้านหลังนี้อย่างที่พิมพ์ขวัญเรียนว่าเป็นบ้านมุมนะคะ มีที่เหลือตรงนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าสามารถที่จะสร้างบ้านได้อีกหนึ่งหลังเล็กๆเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นทางสาธารณะของหมู่บ้านนะคะ มีผู้คนสัญจรและก็ด้านข้างนี้ค่ะ เป็นสวนลำไยของชาวบ้านนะคะ อย่างที่พิมพ์ขวัญเรียนค่ะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ขนาดพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยข้างในค่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรนะคะ ประกอบด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ ส่วนพิกัดในบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ตำบลยางเนิ้งสารภีนะคะ เป็นเขตชุมชนหมู่บ้านนะคะ เป็นโครงการจัดสรรขนาดใหญ่ที่มีความปลอดภัย มีรปภ.ดูแลนะคะ และอนาคตก็จะมีฟิตเนส แล้วก็สระว่ายน้ำด้วยนะคะ ดูมุมค่ะท่านผู้ชมคะ ดูบรรยากาศนะคะ ความร่มรื่น ความเงียบสงบค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นส่วนตัวมากเลยนะคะ สำหรับถ้าจะเดินทางเข้าเมืองนะคะ ก็แค่ สิบหก กิโลนะคะ สนามบิน สิบสี่ กิโล Central airport นี่แค่ สิบสอง กิโลนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดสดนะคะ ธนาคาร แล้วก็สถานีตำรวจเพียงแค่ สอง กิโลเมตรนะคะ ติดมุ้งลวดเหล็กดัดให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพิมพ์ขวัญพาชมข้างในนะคะ ตรงพื้นกระเบื้องค่ะ เป็นสีขาวลายหินอ่อนง่ายในการทำความสะอาดให้นะคะ มุมนี้ค่ะ ทำเป็นระเบียงที่นั่งพักให้นะคะ ด้านหน้าและรอบบ้านนะคะ ท่านผู้ชมติดมุ้งลวดเหล็กดัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พาชมข้างในค่ะ โซนนี้โซนรับแขกหรือว่า living room นะคะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ ท่านผู้ชม และที่สำคัญอย่างที่เรียนว่ากระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวนะคะ ง่ายในการทำความสะอาดนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ข้อมูลของบ้านนะคะ ขนาดพื้นที่นะคะ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยของบ้านนะคะ ความกว้างตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรนะคะ โซนนี้โซน living นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ขวัญจะแพลนกล้องให้ดูถึงความกว้างนะคะ สามารถที่จะวางโซฟาสวยๆ แล้วก็ตกแต่งได้เลยนะคะ ราคาประเมินค่ะท่านผู้ชมเหลือหลายแสนเลยนะคะ สำหรับห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดในบ้าน Master Room นะคะ ขนาดความกว้างนะคะ ห้าคูณสี่ เมตรนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วย และที่สำคัญเป็นบ้านมุมนะคะ ซึ่งมีเนื้อที่เหลือแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวที่มากกว่าหลังอื่นแน่นอนค่ะ สำหรับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ติดต่อเข้ามารับชมบ้านจริงได้นะคะ นี่คือห้องน้ำค่ะท่านผู้ชม ห้องน้ำก็ประกอบด้วยชักโครกนะคะ อ่างล้างมือ และที่สำคัญนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่โซน shower นะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูถึงความกว้างนะคะ ความปูกระเบื้องนะคะ ติดผนังฝ้าเพดานข้างบนค่ะ ตกแต่งกระเบื้องนะคะ ลายสีขาวสีดำง่ายในการทำความสะอาดนะคะ ห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามเนี่ยใช้ห้องน้ำร่วมกันนะคะ ห้องนอนที่สองเนี่ยนะคะ กว้าง สามจุดห้า คูณ สาม เมตรนะคะ อย่างที่พิมพ์ขวัญเรียนนะคะ บ้านหลังนี้ติดมุ้งลวดเหล็กดัดให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ มุมนี้สามารถที่จะมองเห็นค่ะ มีพื้นที่เปล่าตรงนี้นะคะ สามารถสร้างบ้านได้อีกหนึ่งหลังเลยค่ะ และห้องนอนที่สามนะคะ ก็คือห้องนี้ค่ะ ห้องนอนที่สามเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ขนาดความกว้างก็ สามจุดห้า คูณ สาม เมตรนะคะ ปูกระเบื้องมุ้งลวดให้เหล็กดัดให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ บรรยากาศอย่างที่พิมพ์ขวัญเรียนค่ะ มีความสงบเงียบและที่สำคัญนะคะ อยู่ในโครงการที่มีความปลอดภัย มีรอปอภอนะคะ และอนาคตก็จะมี สระว่ายน้ำและก็ฟิตเนสนะคะ สำหรับห้องน้ำนะคะ ใช้ห้องน้ำรวมกันห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สาม ใช้ห้องน้ำรวมกันก็คือห้องนี้นะคะ มีชักโครกค่ะท่านผู้ชม ผลิตภัณฑ์นะคะ ใช้ของการัดนะคะ แล้วการตกแต่งพื้นกระเบื้องนะคะ สีขาวสีดำแล้วก็เป็นดิ้นเงินนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปูกระเบื้องถึงฝ้าเพดานเลย แยกโซนเปียกโซนแห้ง สำหรับโซนนี้โซน shower นะคะ มีพัดลมดูดอากาศหน้าต่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่สนใจบ้านนะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็นัดวันเข้ามาชมบ้านได้เลยนะคะ ราคาและโปรโมชั่นเนี่ย พิมพ์ขวัญเรียนได้เลยว่า คุ้มมากนะคะ สำหรับราคานะคะ สองจุดแปดแปด ล้าน เป็นบ้านเดี่ยวขนาด พื้นที่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ตารางวานะคะ ความกว้างพื้นที่ใช้สอยเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ และที่สำคัญนี่ห้องครัวนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L ค่ะท่านผู้ชม มีที่เก็บจานนะคะ และ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปูท็อปด้วย สีดำนะคะ ง่ายในการทำความสะอาด และตรงมุมนี้ค่ะ พื้นครัวนะคะ ก็มีปูกระเบื้องนะคะ ให้ตกแต่งลายสวยงามค่ะ สีขาวสีดำง่ายในการทำความสะอาดสำหรับคนที่ชอบทานอาหาร และมุมนี้สามารถที่จะทำเป็นมุมซักล้างต่อเติมเป็นครัวข้างนอกได้เลยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พิมพ์ขวัญและก็ทีมงานนางฟ้าพารีวิวบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พิมพ์ขวัญและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ